เอฟซี
เกมคู่นี้มีความหมายสำหรับทั้งคู่นะครับ ทางด้านของชัยนาทเล่นไปเล่นมาอยู่อันดับ 14 อยู่ในโซนตกชั้นเหมือนกันส่วนชลบุรีอันดับ 1 จ่าฝูง ก็อย่างที่เราเห็นคู่ที่แล้วไปบุรีรัมย์ชนะเนี่ยชลบุรีก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องชนะอย่างเดียว
ใช่
เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้นะครับ10 นาทีแรกกลายเป็น ชัยนาทที่ได้ลุ้นก่อนจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห แล้วมีซ้ำสุดท้ายมีอีกทีชนเสาไม่ได้ครับ ยิงจังหวะแรกเนี่ยน่าจะเป็น สมเจตยิงไปติดเซฟคนนี้สินทวีชัย แล้วซ้ำเนี่ยเป็นพานุวัฒน์จินตะครับ ไม่ได้ลูกตั้งเตะเหมือนกัน ยูกิบัมบะเปิดเข้าไปได้มงแต่หลุดกรอบออกไปแต่ยืนอย่างนี้เหมือนจะล้ำหน้าครับ
เนี่ยครับการหาดไปของคูชิดะแล้วก็คุณย่าเนี่ยมันส่งผลจริงๆฮะ
คุณย่า ฟรีคิกของบัมบะอีกทีรอบนี้ยิงครับแต่ว่ากิตสกรยังปัดไว้ได้ ช่วง5 นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกจังหวะเปิดไปของชลทิศบอลตกมาทางซ้ายตรงนี้โอ้โหไม่จับแต่ว่ายิงไม่เข้ากรอบบัมบะอีกแล้วครับ
โอกาสของชลบุรีมีเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ครับใช่ครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ยัง 0-0 นะครับครึ่งหลังเริ่มมาชัยนาทได้โอกาสยิงไกลก่อนโอ้โหลูกนี้บอลตกแล้วเกือบจะฮุกเหมือนกันพิชิตใจบุญแต่สินทวีชัยยัง ปัดออกหลังไปได้ เริ่มครึ่งหลังมานี่กลายเป็นชัยนาทนะครับบุกได้น้ำได้เนื้อกว่ามีโอกาสจบอีกทีจังหวะของจิตปัญญาข้ามคานโอ้โหหนีมาสวยมากแล้วก็มีพื้นที่ที่จะยิงแต่ว่ากดไม่ลงครับ ช่วงหลังๆมานี้โอกาสลงตัวจริงบ่อยนะครับจิตปัญญา5 นาทีของครึ่งหลังนี่บุกกันสนุกเลยครับนูรูนยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไป นัดแรกที่เจอกันนูรูนนะครับเป็นคนยิงประตูให้กับทีมชลบุรีไม่แพ้ พิภพอ่อนโมลงมาเป็นตัวสำรองแล้วดูจังหวะลุยของเขาเปิดมาแล้วเลยมาถึงนูรูนศรียันเกมครับ 1-0 จนได้นาทีที่ 62ปีนี้ยิงไปกลับเลยนะครับเจอชัยนาท ดูอีกทีจังหวะของพิภพตัวสำรองครับหนีอธิบดีได้แล้วตวัดกลับมาย้อนหลังชูเลียโนมิเลโนไปแล้วแต่ว่ามาถึงนูรูนซึ่งจากจังหวะนี้เนี่ยกิตสกรเกิดผลเจ็บด้วยเพราะว่าไปปะทะกันนี่ครับนี่ครับสถานจังหวะนี้เข่าขวาเจ็บต้องเปลี่ยนตัวเอาพิทวัฒน์ลงมาแต่ว่าชัยนาทก็ลุยครับแล้วจากจังหวะนี้
ครับ
ได้ประตูตีเสมอจนได้ครับ
โอ้โห
โอ้โหจิตปัญญาครับจังหวะจิตปัญญาตีเสมอได้เดี๋ยวดูภาพช้าเกมรับของชลบุรีดูจะเสียสมาธิแล้วก็การจังหวะการประกบตัวเหมือนกันนี่ครับสุทธินันท์พุกหอมน่าเสียดายมาก
นี่นะฮะโอ้
คือไม่มีใคร mark เลยนะครับ
คือวิ่งสอดจากแถวสองมาคือทุกคนมองแต่บอลหมดนะครับ
เหมือนจะเตะแล้วก็
ใช่ มันสูงเกินไปเตะไม่ทัน
ชะงัก โอ้กลายว่าจิตปัญญาโฉบมาจากด้านหลังแล้วกระดกเข้าไปช่วงท้ายนี้ชอนพาวเวอร์ไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าพิทวัฒน์นี่ มาเจ็บอีกคนแล้วเปลี่ยนครบแล้วด้วยแถมพิชิตใจบุญเจ็บอีกเล่น10 คนฝนตกลงมาชลบุรีก็ลุยแหลก
คือทุกอย่างเนี่ยมันเปิดให้ชลบุรีหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ช่วงทดเวลานี่ทดกันไปเนี่ยเราเห็นนี่ก็ 10 นาทีแล้ว
และจังหวะนี้
จังหวะนี้ต้
โอ้โ
โอ้โห
องพูดเลยว่า
ห
อีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้ชลบุรีพลาดการเป็นแชมป์
ครับ
นั่นหมายถึงว่าลูกโหม่งของดอสซันโตสไม่ล้ำหน้านะฮะ
นี่คือโหม่งเข้าไปแล้วแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกล้ำหน้าเดี๋ยวรอดูภาพช้านะครับ
ครับ
เราก็เห็นใจแหละว่าช่วงวินาทีมีตัวคนหนึ่งเนี่ย
ถลำไปก่อน
คนหนึ่งของชลบุรีนะครับเป็นพิภพนะฮะ
ถลำไปก่อนใช่
ใช่แต่พิภพไม่ได้เล่น
ครับ
ใช่โอ้โหเป็นการตัดสินใจสำคัญครับผู้ช่วยผู้ตัดสินสุชาติ
แต่ดอสซันโตสนี่ไม่ล้ำนะฮะ
ไม่ล้ำ
พอไม่ได้ลูกนั้นนี่จบเลยครับ1-1ชัยนาทแบ่งแต้มชลบุรีได้ซึ่งหมายความว่า จ่าฝูงตอนนี้กลายเป็นบุรีรัมย์ที่แซงขึ้นไปแล้วครับ
เปลี่ยนมือใช่
แต่นี่ครับผู้เล่นของชลบุรีก็เข้ามาถามไถ่นะฮะ
สบายดีไหม
ทำไมครับคงมีคำถามเดียวฮะ
สบายดี
แล้วนูรูนก็โดนใบแดงด้วยไม่รู้ว่าไปพูดอะไรหรือเปล่า
ช่วงท้ายที่จบไปแล้วนะเกมจบไปแล้ว
นี่แหละครับเกมจบไปแล้ว
โอ้โห